เอาไหม
กลับขึ้นไม่แล้วเขาเลิกไปแล้ว
เอกเอกอุบลไอไอลูกพี่เขาเตยล่าแล้ว ไอลูกพี่เขาเตยล่าแล้วเขาบอหอดหกโมง
ว่าแม่นเตยไล่แล้วเขาเลี้ยวแล้ว
เออเขาแล้วแล้วพร้อม
เขาเลี้ยวแล้วหิมะ
แตกแล้วเลยแตกแล้ว
เขาแล้วหมดแล้ว
แม่นเขาเตยไล่แล้วเนี่ย เขาลูกค้ากู
เป็นยัง
เขาต้องเอาเอกไก่มาข้างหน้าอยู่ ไก่จะมาไปใส่
มึงมึงมาต้องเฝ้าแล้วมาให้มาเก็บหอดของอยู่นี่เดี๋ยวมึงมาต้องเฝ้า อยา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 
นาฬิกาพระบุรีสิบนาที เกมปฏิบัติ ไปไปจอบจอบถ่ายแล้วลงคลิปแล้วจอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอก
เอกรัตนบุรี
รัตนบุรี ทำไมเพื่อนๆถึงทิ้งเขาไว้อย่างนี้
ไปอย่ามาว่าเพื่อนๆทิ้งเด้อ
เกินไป
ไม่ได้ชิมเด้อเล่าชิมหมู
เราตัวเป็นผู้ทีมไปเองมาแล้วก็มาเรียงอ่ะ จะมาว่ากูทีมแล้วกูเชียร์
รถจอดที่แซงกับว่าบอกนี่ยันแต่ผู้หูมัน
บัว ไปบอกแล้วว่าเลิกหกโมงตีหาตั้งนาฬิกาปลุก
นี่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 เรื่องเรื่องโอ้
รับผิดชอบเดี๋ยวนี้ พี่เอิญแล้วมาเก็บของ
อย่ามาว่าทำไมเพื่อนถึงทิ้งแล้วกูเชียร์แทน
เราจะไปว่ากลับไปรีสอร์ทไปเคาะห้องอะไรดีกว่า
สู้จะเจ็บหัว
ห้องนี้มีตรงข้ามกันอยู่
ขอโทษอ่ะ
ต้องจอบแล้วมาเด้นี่สู บ่มีผู้ใดเก็บของเราได้เด้นี่
ว่าไหนรถบ่รู้ว่าเจอไหน
เมียน ม่วนได้ลงบ่เบิดเด้นี่ ไปคอแต่แม่โอ้ยไปจอดรถใส่บุสูกูมาเมียแท้หือ
มารับหรอก รับจะไหนแต่เช็ดกูไม่มัน
ดี ได้แล้วฮะนี่ จ้า <coughs> ขอบคุณหลายขอบคุณของสำรวย สงกรานต์ จากน้องต้าน้อยด้วยนะคะลูก
ให้นั่งไหนวะให้นั่งไหนเล่าวะ
เออแล้ว
มาเก็บเดี๋ยวบ่
โทรเบิง โทรเบิงโทรเบิง แซมแซมโทรเบิงละ เมื่อแล้วเดี๋ยวนี้เขาหนีเหมือนแล้ว เออแล้วมา
จะถือว่าไหน ของก็มีแต่ของอะไรกูก็เก็บแล้วบ่เป็น
ยี่หลี
ไม่หยังเนี่ย
<laughs> เป็นภาระเป็นภาระของลูกหลานที่หลีวะ
ใช่แบบใดเนี่ย โอ้มึงอย่าเป็นหยังเด้อ
เออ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 เฮ็ดจังซั่นล่ะ
มาจับมวนจับมวนมวนลงแบบใดแล้ว เออเป็นยังไงนี่
รู้ครับ บ่หลับหลับ
เป็นหน้าที่ของกูอีกต่อไป
มันอย่างว่ารับสนิทรับดีรับแน่นแต่
ก็สิหัวตะลมหัวลงหลับตัว เออ
เวลานอนเนาะแล้วแบบเพื่อนตื่นเวลาของเรา
อีหลี
เฮ้ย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 รับแล้ว
เอาตายล่าสุด
รู้ครับผม
เตยล้าบอกเราว่าเตยล้าได้ฮอตเพลงเล่าเนี่ยน่ะ
เลยครับผม ฮะ
ไอ้รุ่นแล้ว
ไอ้สิวัดเพ่งเจ้าแล้ว
แม่ไอ้รุ่นสิฮอดแม่แล้วแล้ว
ตั้งใจ แม่มัน
<laughs> บ่ได้ยินเสียงสิแม่นง่วงเงียให้ได้บุเพราะว่ามันเงียบ
กูกระบอกกูมันสิเจ็บเว้ย
แต่แม่ไม่รู้แล้วว่าแม่เขาไปไปแล้วล่ะ
<laughs>
บ่เห็นเพลงและล่ะสิ
เออ บ่แม่นเพลงแล้วล่ะ
ล่าออกแล้ว
เขาเขาหนีจากกูแล้วหูชะตากรรมแล้วกูว่า
ถ้าเขามีมูสองคนสองสามคนไปล่าออก
เอามึงเอกกูเฮ็ดจังไหน มึงมาเบิ่งดูเนี่ยมึงกี่เมียนแบบไหน
<laughs> อีหลี มันมีแต่ของอาแดบ
มึงอยากเมียนแบบไหน
มา
ไอ้ลูกพี่เบิ่งสวัสดีไปเมียนเป็นจัง
เมื่อกันเงียบคลิปเลย แต่ว่าพิษดัก
ไอจะไปข้าวเดียวหนึ่งไอ้ลูกพี่ จะไปข้าวเดียวเขากะข่อยอย่ามันลุกข่อยก็เลี่ยมอย่ามันแล่นขึ้นบ่ทัน
เขาแท็กเขาโพสหาเขาแท็กหาไหนเอกอุบลพี่เอ้ยกลับมาเด้ออย่าง
เออ <laughs> อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับเอกอุบล <laughs> เอาสิ <laughs> บ่เป็นหยังดอกไอ้มันเก็บของถ่าเจ้าอยู่ อีแซมอ่ะ บ้านเขาหนีเหมือนเราเห็นบ่
มันต้องไปเสมาเสบัก
<laughs>
มีคนอยู่นี่นะ
มึงก็จะแม่นซื่อ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวแน่ เออ เดี๋ยว อีกสองนาทีใจเย็น
เฮ้ย
อี ฮะ โว้ยเขาบอกให้ลงสองเพลง ดีพอดีลงเดี๋ยวนี้ลงเดี๋ยวนี้พุ่นแล้ว
ต้องเดี๋ยวนี้เขาจะยกวิ่งไปวะนะ
แต่ข่อยยังเฮ็ดทรงผมมาท่านข่อยเอามงกุฎ งุบลงใส่หัวข่อยพุ่น <laughs>
เขาบอกแล้ว
ข่อยบ่ได้เปลี่ยนหอดทรงผม ครับผม <laughs> เออ ลงเดี๋ยวนี้อีหลีจบเพลงข่อยแล้วว่าแทดแทดเอาข่อยก็เฮ็ดหน้างงคือกัน <coughs> เอาเร็วๆเขาหนีจากเบิดแล้วเร็วๆๆ ตายแล้วบัดนี้ หมู่หนีจากเบิดแล้ว <laughs> เจ็บบ่ จักตัวข่อยสิม่วนแบบไหนเว้ยล่ะ ว้าย เอาเอาไปฝากเขา เฮียๆๆๆ เอาไปให้แม่โดมก็ได้ไปแล้วกินบอกอันทั่วดี
ตัวดินอยู่ใส่ทั่วต้ม
โอ้ยกระทั่วดินต้มละห้ามึงนี่เนาะ
อ๋อมาตัวดินยังมาตัวต้มตัวต้ม
มันกระหักตัวมันกระยักตัวตัวดิ
<laughs> เฮ้ยถั่วลิสงสัน
มาตัวต้ม
เมียนะมึงหั่นล่ะเอาเอาเจ้าเสียว่าว่าเจ้าเก็บรุ่นนี่เจ้าสิแล้วก่อนมันอีดี
อะไรนะมันก็เหลือทีละอันทีละอัน
มึงเก็บลงหม่องเก่ามันบ่บัดเถาะเอาเอา
ได้แล้วรถตัวตรวจ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
ฮะ
ไปหยังก็ว่า
ได้แล้วรถตัวตรวจ
เห็นแตะปีนเผา
อันไหน
เห็นปีนเผาอยู่หลังเสาหุ่น
อะไร
ตอนกำลังสิเตยนะเห็นแตาหลังฟังเดิงฟังเดิง
เรียกแต่ละคนแบบชีวิต
มันเป็นอย่าง
ยักษ์สิแม่นแลนไปขี่ให้ไปยังพูดนี่ว้าย
จกรถทับเอ้ย
เนี่ยบ่แม่นเล็บเน่าออกหรอบ่หัวปตีนเน่า
โอ้ยรุด สุดท้ายเลยมึง
เอาแม่เร็วๆแหงแต่สะลืมสะลือ
มีปัญหากับเล็บผม
แหงแต่สีสีเด้อ
เมื่อว่าคือเงียบใช่ปะ
เงียบตัวเขาลงเหรอแม่ได้ลองสามเพลง
อุ้ยนักก็อันนี้ละนี่ละนักอะไรเนี่ย
มันกับสุดยอดเลยจ้าเอ้ยบ่ต้อง
เอาไปใส่ทั้งเอาไปไว้ทั้งรถบัส
เนาะ
อืม
นักครับว่ะ
เดี๋ยวอันย่ามเวลาอันนั้นจังมันจังจกออกไง
อืม
สิแล้วปีนี้ละมึงเสียไอ้อืมเอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเลยตีไปเลยตี